เห็นบอกว่าเป็นพระองค์ใหญ่ที่ติดอันดับโลกเลยใช่ไหมเจ้าคะ
สาธุสาธุ แกะสลักพระที่เป็นหินจากหน้าผาโดยตรงเช่นนี้สูงสามสิบห้าเมตรยังไม่เคยมี
สวยค่ะ เป็นงานแกะสลักสวยแล้ว
ที่นี่
กลับมาต้องมาดูให้ได้
สวัสดีค่ะรายการลุยกองข่าวมาแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะพามาดู Unseen Thailand พระพุทธรูปแกะสลักบนหน้าผาอยู่บนเขาค่ะเราอยู่ที่วัดแห่งนี้ค่ะวัดเขาทำเทียมนะคะถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ถือว่าความใหญ่อลังการนั้นเป็นหนึ่งในสามติดอันดับโลกด้วยค่ะตามไปดูข้างในกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์ด้านหลังหลวงพ่ออู่ทองนะคะปัจจะมากราบนมัสการถามพระอาจารย์นะคะแห่งวัดเขาทำเทียมนะคะเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้นะคะรวมถึง Unseen Thailand หลวงพ่ออู่ทองกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุสาธุเจริญพร
เอออยากจะถามถึงความเป็นมาของวัดเขาทำเทียมแห่งนี้เจ้าค่ะว่าสร้างขึ้นมาสักกี่ปีแล้วเจ้าค่ะ
ณสถานที่นี้นะเป็นโครงการที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมพุทธิมงคลเจ้าวาดวัดปาลิไลดำริมาสร้างณสถานที่นี้โดยสถานที่ตรงนี้ สมัยก่อนนั้นเป็นเมืองหิน
อ๋อ
ที่เขาหมดสัมปทานแล้ว
เจ้าค่ะ
เลยหลวงพ่อท่านก็ดำริที่จะสร้างเป็นพระ นะเป็นพระใหญ่ๆขึ้นมาไว้ในพุทธศาสนาในประเทศของเรา
เจ้าค่ะ
นะโดยให้คำขวัญไว้ว่าหนึ่งเดียวในไทย ยิ่งใหญ่ในโลก มรดกคู่ฟ้าดิน หนึ่งเดียวในไทยนั้นเมืองไทยยังไม่เคยมีการแกะสลักพระที่เป็นหินจากหน้าผาโดยตรงเช่นนี้สูงสามสิบห้าเมตรยังไม่เคยมี
เจ้าค่ะ
นะจึงเป็นหนึ่งเดียวในไทยยิ่งใหญ่ในโลกกัน นะ สำหรับอีกคำหนึ่งคือมรดกคู่ฟ้าดินนั้น ตราบใดที่ภูเขาลูกนี้ยังไม่มีแผ่นดินไหวภูเขาไฟไม่เป็นภูเขาไฟระเบิด ไม่โดนทำลายโดยมือมนุษย์ ก็จะอยู่คู่ฟ้า พระองค์ด้านหน้านี่ก็อยู่คู่ฟ้า ก็เริ่มสร้างตั้งแต่ปีประมาณห้าเจ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาตั้งแต่ต้นปี
เจ้าค่ะ
นะแต่ก่อนนั้นนั้นก็ทำเรื่องขออนุญาตใช้พื้นที่กันกับกระทรวงทรัพยากรธรณีก็ทำการแกะสลักพระองค์ด้านหน้านั้นพระนามพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหรือหลวงพ่ออู่ทองซึ่งมีความสูงสามสิบห้าเมตรกว้างหน้าตัก
เจ้าค่ะ
ยี่สิบสี่จุดเก้า นะก็จะเป็นการแกะสลักจากหน้าผาโดยตรงเป็นเนื้อหินแกรนิตทั้งองค์
เห็นบอกว่าเป็นพระองค์ใหญ่ที่ติดอันดับโลกเลยใช่ไหมเจ้าคะ
สาธุสาธุ สำหรับองค์ด้านหน้านี้หลวงพ่ออู่ทองเนี่ย เป็นพระแกะสลักจากภูเขาเนี่ย ถ้าประมาณกันแล้วดูตามที่มีอยู่ทั่วโลก จะใหญ่เป็นอันดับสามของโลก
เจ้าค่ะ
รองจากที่อัฟกานิสถานรองจากเมืองจีนหลวงพ่อเลือสันที่เมืองจีนแล้วก็มาองค์ด้านหน้านี้
เจ้าค่ะ
หมายถึงองค์พระที่แกะสลักบนหน้าผาเหมือนกันด้วยกันเนี่ย ใหญ่เป็นอันดับสามของโลกใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของเอเชียอาคเนย์
เจ้าค่ะ
ภาคพื้นเอเชียอาคเนย์จะใหญ่เป็นอันดับหนึ่งก่อน
แล้วอย่างปางล่ะเจ้าค่ะหลวงนาที่
องค์ด้านหน้านี้จะเป็นปางโปรดพุทธมารดาหลายๆท่านอาจจะไม่เคยได้ยิน
เจ้าค่ะ
แต่ว่าปางเนี้ยเปรียบเทียบแล้วก็จะเป็นปางที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จขึ้นไปเทศพระธรรมโปรดพระพุทธมารดาของพระองค์หลังจากที่พระพุทธมารดาประสูติเจ้าชายสิทธัตถะแล้วได้สวรรคตแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์เมื่อพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เสด็จขึ้นไปโปรดพุทธมารดาของพระองค์ที่บนสวรรค์ก็ใช้เป็นปางโปรดพุทธมารดาก็เปรียบเหมือนความกตัญญูที่พระองค์มีต่อพระมารดาของพระองค์
เจ้าค่ะ
เป็นความกตัญญูตอบแทนพระคุณของพระมารดา จนกระทั่งขึ้นไปเทศ แสดงธรรมให้พุทธมารดานั้น พระพุทธมารดาก็ได้ ได้ทรงบรรลุคุณวิเศษ เป็นพระอริยบุคคล
เจ้าค่ะ
สาธุ
เคยมาที่วัดเขาทำเทียมแห่งนี้มาก่อนไหมคะ
ยังไม่เคยมาค่ะ
แล้วได้มีโอกาสไปดูหลวงพ่ออู่ทองข้างหน้าหรือยัง
ดูแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเห็นแล้ว
องค์ใหญ่ค่ะองค์ใหญ่มาก
อืมแล้วแบบรู้สึกถึงศิลปะเห็นบอกว่าเป็นเอ่อรูปที่แกะสลักติดกับหน้าผาเลยเป็นยัง
ก็สวยค่ะเป็นงานแกะสลักสวยแล้วก็
อืม
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้มา
อืม
ไหว้ค่ะ
เคยเห็นที่ไหนมาก่อนไหมสมมติว่าเราไปที่วัดอื่นๆไม่เคย
ก็ไม่เคยนะคะ
เคยมีแต่แบบเหมือนตั้งเป็นองค์ลอยใช่
อืม
อ่าใช่
ไหมเนาะไม่เคยมีที่ติดกับฝาผนังแบบเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็อยากเชิญชวนให้มาไหว้เอ่อ หลวงพ่ออู่ทองค่ะ
หลวงพ่ออู่ทองค่ะ
ก็มาไหว้แล้วมันรู้สึกว่าแบบ มีแบบความศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอยากฝากให้เชิญชวนกันมาเนาะที่จังหวัดสุพรรณบุรีกัน
ใช่ให้เชิญชวนมาไหว้
สำหรับอุโมงค์นี้ก็เป็นการขุดเจาะ
เจ้าค่ะ
ไว้สำหรับว่าวันสำคัญทางพุทธศาสนาเนี่ย มาฆบูชาวิสาขบูชาอาสาฬหบูชา ก็จะมีการเวียนเทียนกันตามประเพณีของชาวพุทธ
เจ้าค่ะ
ก็จะใช้อุโมงค์นี้เป็นช่องทางผ่านในการเดินเวียนเทียนรอบองค์พระใหญ่กัน
เจ้าค่ะ
รอบหนึ่งประมาณสองร้อยเมตร ก็เชิญชวนเชิญชวนญาติโยมทุกๆท่าน ในบริเวณนี้ก็จะมีสถานที่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้ได้บูชาสักการะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออู่ทององค์ใหญ่หรือในภายในอุโมงค์ด้านในนี้ก็จะมีการแกะสลักเป็นพระเจ้าห้าพระองค์ ติดผนังเหมือนกันแกะสลักเหมือนกัน
เจ้าค่ะ
เข้ามาบูชาสักการะในนี้ได้ นะไม่ว่าจะเป็นแม่ธรณีหรือด้านหลังด้านล่างก็จะมีท้าวเวสสุวรรณและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือพระเกศมาลา
เจ้าค่ะ
หมายถึงรัศมีของพระเจ้า ของเป็นรัศมีขององค์พระหลวงพ่ออู่ทอง
เจ้าค่ะ
องค์จริงนั้นยังประดิษฐานอยู่ที่กองอำนวยการด้านล่างต้องหาโอกาสปิดทองให้ได้เพราะองค์นี้ถ้าเกิดว่าอัญเชิญขึ้นประดิษฐานขององค์พระแล้วเนี่ยจะไปอยู่ในส่วนที่สามสิบห้าเมตรขององค์พระไปอยู่ในส่วนที่สูงที่สุดพระเกศมาลาคือพระรัศมีของพระพุทธเจ้านั่นเอง
เจ้าค่ะ
ณสถานที่นี้ใช้เป็นทรงดอกบัวนะสาธุก็เชิญชวนญาติโยมทุกท่าน เข้ามา ไหว้พระบูชาพระสักการะพระเที่ยวชมกันได้ นะทุกวันไม่มีวันหยุดราชการ
กราบนมัสการพระอาจารย์มากๆเลยค่ะ ที่ให้ข้อมูลหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของวัดเขาทำเนียมแห่งนี้ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุสาธุเจริญพร
คุณผู้ชมคะตอนนี้มาเจอหนึ่งครอบครัวนะคะ ที่มาถึงที่นี่เลยมาดูหลวงพ่ออู่ทอง เห็นพี่บอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คนอู่ทองนี่แหละค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าย้ายไปอยู่ที่อื่น
ไปอยู่จังหวัดอะไรจ๊ะ
ไปอยู่ระนองค่ะ
ไปอยู่ระนองแล้วก็กลับมาที่นี่
ใช่ กลับมาต้องมาดูให้ได้
อ๋อ
เพราะบ้านอยู่ที่นี่ยังมีอยู่ค่ะ
<chuckles>
จ้ะแล้วมาเห็นหลวงพ่ออู่ทอง เห็นบอกว่าเห็นมาตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จจนมา
จ้ะ ภูมิภูมิใจมาก
ใช่
อืม
คนได้เห็นทั่วไปว่าจังหวัดเราก็มีของดี ๆ
ค่ะ เห็น unseen แบบนี้เคยไปเที่ยวที่อื่นแล้วเห็นพระที่แบบว่าสร้างด้วยแกะสลักด้วยมืออยู่ตรง
ยังไม่เคยค่ะ
ริมหน้าผา
จ้ะ
มาเห็นวันนี้เป็นไงคะคุณลุงคะ
ก็ดูสวยดีภูมิใจนะมันมีความสวยงามเป็นอนุสรณ์ของจังหวัดสุพรรณนะ
ภูมิใจ <chuckles>
ขอเชิญชวนนะคะให้ เอ่อ คนไทยทุกคนที่อยู่ในจังหวัดอื่นด้วยก็ได้ค่ะ
ค่ะ
มาเที่ยวสักการะหลวงพ่อนะคะ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ ที่แกะสลัก เอ่อ ทั้งภูเขาอย่างนี้ไม่ใช่เอาหินก้อนมา
ค่ะ
มา มา มาทำนะคะ แกะสลักทั้งภูเขาให้เป็นองค์พระ
ค่ะ
ค่ะ ใช้ฝีมือจริงๆค่ะ
คุณผู้ชมค่ะฟังจากพระอาจารย์แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าสถานที่แห่งนี้นะคะ ที่วัดเขาทำเทียม อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาสักครั้งหนึ่งถึงความยิ่งใหญ่นะคะ ของหลวงพ่ออู่ทองที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ อยากให้ลองมาชมรอบๆพื้นที่นี้กันนะคะ ว่าความยิ่งใหญ่อลังการของธรรมชาติ รวมถึงสิ่งที่เรียกว่าเป็นพระพุทธรูปที่คนเราแกะสลักขึ้นด้วยมือค่ะ จะเป็นอย่างไร อยากให้มาที่วัดเขาทำเทียมแห่งนี้แหละค่ะ ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใคร เพราะเราลือทุกที่เลยจ้า